ทุกคน ร้านเนี่ยแอนไม่ได้ตั้งใจมานะแอนขี่รถผ่าน จะไปอีกร้านหนึ่ง จะไปดูอีกที่หนึ่ง แต่วันนี้ดูดิผ่านมาเจอเดี๋ยวแอนพาเข้าไปดูข้างใน โอ้แต่งร้านเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นอะ สวยมากไป ไปกันเลย ไปเลยทุกคน ดูดิ โอ้โหสวยป่ะ สวยป่ะ แดดแม่งร้อนมาก นี่ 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 ของข้างในมี รับประทานอาหารนะทุกคน เอา ไปเด็ดปะเนี่ย ไปไหนรู้มั้ย ไปซะ สวยนะทุกคน ไปอีกแบบหนึ่ง เป็นที่เที่ยวอีกแบบหนึ่งนะ ที่ถ่ายรูป นี่ หา
อะไรจะได้รู้จักคิดทบทวนทุกอย่าง จะมีทางไหม ให้เธอมาสนใจหากเพียงแค่ลองหันมองหน่อยฉันยังคอย แอบรอคอยเธออยู่ตรงนี้
ขี่รถผ่านมาได้นี่ เออสวยอ่ะ เออสวยว่ะ นะมีเพื่อนมาทานเขามาถ่ายรูปกันนำนะทุกคน นี่นะจ๊ะ ใครสนใจมานะจ๊ะ นี่นะหน้าร้านทุกคน